โรงเรียนวัดสองแพรกเป็นสถานศึกษาขนาดกลางตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 2 ตำบลไทรทอง อำเภอชลบุรี จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ปัจจุบันนายวิวัฒน์หมวกทองเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ข้าราชการครูและบุคลากรทั้งหมด 14 คน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 รวม 9 ห้องเรียน นักเรียนทั้งหมด 209 คน ห้องเรียนที่เข้าร่วมโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขได้แก่ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยสร้างผลงานปรากฏให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ดังต่อไปนี้ ผลงานต่างๆ เป็นผลมาจากความสร้างสรรค์ของกลุ่มแกนนำนักเรียน 4 ฝ่าย เช่น การจัดบอร์ดให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด การประชาสัมพันธ์เรื่องโทษของบุหรี่ จัดทำสื่อในกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ ได้แก่ วันต่อต้านยาเสพติดโลก วันงดสูบบุหรี่ วันเข้าพรรษา เป็นต้น และนอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพควบคู่ไปกับการต่อต้านอบายมุขในกิจกรรม SP วัยมัน กีฬาฟุตบอลเพื่อสุขภาพ อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และในทุกครั้งที่ทำกิจกรรม เหล่ากลุ่มแกนนำจะต้องทำการวางแผนเป็นอย่างดี ต้องมีการจดบันทึกและรายงานผลการทำกิจกรรมทุกๆเดือน และในแต่ละเดือนจะต้องมีการประชุมและสรุปกิจกรรม เพื่อนำข้อที่ผิดพลาดมาแก้ไข และนำข้อดีไปต่อยอด ให้กิจกรรมสามารถดำเนินต่อเนื่องไปได้ โดยผลงานต่างๆ ภายใต้โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขจะถูกรวบรวมไว้ที่ห้องศูนย์การเรียนรู้ โรงเรียนวัดสองแพรกนั่นเองครับ กระผมเด็กชายสำริดสุภาพาสประธานชุมนุมคลินิกเสมารักษ์ ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการที่รับชมและรับฟังครับ จบข่าวสองแพรกเล่าเรื่อง ขอขอบพระคุณครับ